อาชีพบริสุทธิ์ทำหมดครับ กรีดยาง ค้าขาย เกี่ยวกับพระเครื่อง ที่เป็นงานสุจริตทำหมด นี่ก็กรีดทำขี้อันนี้ก็ได้ประมาณ6 วัน 6 วัน อันนี้กรีดยางเสร็จก็ไปพักผ่อนเดี๋ยวก็ ตอนช่วงบ่ายๆผมก็จะออกไป เล่นพระต่อ ช่วงนี้อากาศหนาว ตื่นมาตี 3 ตี 4แล้ว ตื่นมาก็ประมาณตี 3 ตี 4ได้ ครับอยู่ประมาณนี้อากาศเย็นยางมันจะออก เนี่ย อย่างนี้เราต้องแค่อย่างนี้ก่อนไม่งั้นมันล้นนะ ถ้าเราจะมากรีดซ้ำตอนเย็นเราต้องมาหยอดน้ำเราต้องมาหยอดน้ำกรด นี่น้ำนี่ขอบอก กลิ่นนี่ไม่ต้องห่วง แล้วว่ากลิ่นเงินกลิ่นทอง <laughs> นี่ถ้าใครกรีดยางเป็นก็ไม่ตกงานหรอกครับ เพราะว่ายางประเทศไทยเราตอนนี้มีทั้งเหนือจดใต้ ไอ้คนก็เยอะ คนปลูกทุเรียนกัน ส่วนคนที่ชอบยางก็ชอบ คนที่ชอบปาล์มก็ชอบ อะไรแล้วแต่นะ แล้วแต่ความถนัดของใครของมัน แต่ถ้าความถนัดของผมนี่มัน ได้หมด ขอให้เป็นงานสุจริต แล้วก็ถ้ามีสายเข้ามาก็เรื่องพวกเกี่ยวกับบีบนวด จับเส้นอะไรแบบนี้ผมก็รับนะ ผมก็ไปหมดอ่ะครับ เส้นจับเส้นนวดเส้น กรีดยางเล่นพระ ทำทุกอย่าง แต่ขอให้เป็นงานสุจริต อันนี้ใบยางก็เริ่มจะร่วงแล้ว อันนี้อากาศเย็นอากาศหนาวหน้านี้มัน ตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึง กุมภา ใบยางก็จะเริ่ม ร่วงร่วงยางก็จะเริ่มถอยไม่ค่อยออกแล้วก็จะปิดหน้า เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าใครยังกรีดยางไม่เป็นนะ ผมมีวิธีนะ สอน บอกทีเดียว รับรอง กรีดได้ กรีดยางไม่ตกงาน เพราะมันมีหมดอ่ะ บางเจ้าอ่ะ ที่ว่าแปลงใหญ่ๆนะ แปลงใหญ่ๆเนี่ยที่หาคนกรีดอ่ะ มีครับทำไม่ไหวหรอก บางทีก็เป็นพันๆไร่ร้อยๆไร่แบบนี้มันต้องหาลูกน้องหรือหาคนงานกรีด แต่บางคนเขาก็อยากกรีดแต่กรีดไม่เป็น มันกรีดยากเหมือนกันนะไม่ให้กรีดยางมันเป็นแผล กรีดยังไงก็ได้ไม่ให้ยางมันเป็นแผล ถึงเป็นแผลก็ขอให้เป็นแผลแบบ คนเป็นมันไม่มี มันยากอะที่จะเป็นแผล กรีดอะหน้ายางจะเป็นแผลนี่มันจะยาก ถ้าเป็นแล้ว เนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยครับแต่อย่างเนี้ย เนี่ยครับถ้าอย่างเนี้ยเนี่ยคือกรีดแล้วกรีดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าไม่บาดนะครับนี่อันนี้เป็นคนงานเก่า นี่ผมเพิ่งได้มากรีดตรงนี้เอง ผมเพิ่งได้มากรีดแค่ตรงนี้เรื่องนี้ ผมก็มีวิธี สอนกรีดยางนะ เดี๋ยวค่อยอัดคลิปวิธีกรีดยางเป็นยังไง แล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะ SOPN สวัสดีครับ